สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Pinyada ฝนเยอรมัน ขณะนี้คุณกำลังอยู่ที่เมือง Erfurt ทูริงเกนในประเทศเยอรมนี หลังจากที่เรามาถึงสถานีรถรางที่นี่ก็คือไคเซอร์ซานนะคะ เราจะเดินผ่านจากไคเซอร์ซานไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมานั่นก็คือ Krämerbrücke Krämerbrücke ก็คือภาษาเยอรมันนะคะ ที่แปลว่า สะพานพ่อค้า ก่อนจะไปถึงยังสะพานพ่อค้าเราจะเล่าถึงเมือง Erfurt เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 1,200 ปี เป็นเมืองศูนย์กลางในยุคกลางที่รุ่งเรืองแห่งหนึ่งของประเทศ มีศิลปะและสถาปัตยกรรมให้ชมมากมาย ทั้งมหาวิหารแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ Erfurt มีสถานที่มากมายให้เยี่ยมชม และหนึ่งในอันดับที่นักท่องเที่ยวนิยมมานั่นก็คือสะพานพ่อค้าแห่งนี้นั่นเองค่ะสำหรับ Krämerbrücke เมื่อเราเดินมาถึงจุดนี้ก็จะเห็นทางขึ้นตรงหลังซุ้มสีเหลืองๆนี้นะคะ แต่เราจะเดินไปด้านซ้ายนี้ค่ะ เพื่อจะได้เห็นลักษณะโครงสร้างของสะพานอย่างชัดเจนค่ะโซนนี้ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารร้านรวงต่างๆนะคะ
ตรง
ก็จะเป็นแบบนั่งชิลๆมีร้านไอศครีม ร้านอาหารของอินเดีย ร้านอาหารอิตาลี แล้วก็ร้านอาหารของทางเยอรมันเอง ขณะนี้เป็นเวลาใกล้จะ6โมงเย็นแล้ว แต่ว่าผู้คนในวันนี้ก็เยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งในวันที่เรามานี้ก็จะเป็นวันเสาร์นั่นเองค่ะ ถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือ Krämerbrücke หรือว่าสะพานพ่อค้าที่ถูกสร้างเชื่อมเป็นสะพานข้ามผ่านแม่น้ำเกียร่านั่นเองค่ะ
ตรงจุดนี้จะมีการพัฒนาแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะคะทำให้การเดินทางเดินเท้าของนักท่องเที่ยวเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็สามารถที่จะชมสะพานหรือว่า Krämerbrücke เนี่ยได้อย่างชัดเจน เพื่อนๆจะเห็นลักษณะของโครงสร้างอยู่ด้านขวามือค่ะ Krämerbrücke เดิมสร้างขึ้นจากไม้ในปีคศ 1117 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้า แต่หลังจากเกิดไฟไหม้ซ้ำหลายครั้ง ทางเมืองจึงตัดสินใจสร้างสะพานด้วยหินขึ้นใหม่ สะพานหินสร้างเสร็จในปี คศ 1325 มีบ้านครึ่งไม้และก็โบสถ์หินสองหลัง
และในปี 1472 ก็เกิดความเดือดร้อนจากเหตุไฟไหม้ครั้งรุนแรงอีกครั้ง ซึ่งทำลายเกือบครึ่งหนึ่งของเมือง พร้อมกับบ้านเกือบทั้งหมดบนสะพาน สะพานถูกสร้างขึ้นใหม่ในรูปแบบปัจจุบัน โดยมีอาคาร 62 หลัง แต่การพัฒนาขึ้นใหม่ในภายหลังเหลือเพียง 32 แห่ง จากสองโบสถ์หัวสะพานมีเพียงแห่งเดียว คือโบสถ์เซนต์เอจิดิอุส ยังคงอยู่ที่ปลายด้านตะวันออกของสะพานไม้ในปัจจุบัน ซึ่งเราก็จะเห็นตอนต้นคลิปนะคะ
และจุดนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเมือง ด้านหน้าตึกนั้นก็คือสะพาน Krämerbrücke หรือว่าสะพานพ่อค้านั่นเอง เมื่อได้ฟังเสียงดนตรีจากเปียโนเพราะๆ โครงสร้างบ้านเรือนที่สวยงาม ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากเลยทีเดียวค่ะ
จาก Krämerbrücke หรือว่าสะพานพ่อค้า เราจะเดินเชื่อมต่อมายังถนนมิเชเอล เพื่อจะไปยังร้านอาหาร ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของ Pinyada และ Pinyada ก็ได้จองร้านอาหารแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่สามีมาทานอาหารร่วมกันนะคะ ซึ่งโซนนี้ก็จะมีอาหารหลากหลายสัญชาติ
และรวมไปถึงอาหารของทางฝั่งเอเชียด้วย ในวันนี้ Pinyada จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านอาหารเวียดนามที่ตั้งอยู่ในเมืองนี้ค่ะ ในโซนนี้จะเป็นร้านอาหารหมดเลยทั้งฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือจะเป็นร้านอาหารของทางเยอรมันนะคะ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะมี อิตาลีร้านอาหารเวียดนามเนี่ยมี 3-4 ร้านต่อกันเลยนะคะเพื่อนค่ะ แต่ร้านเนี้ย Pinyada แนะนำเลยนะคะ แล้วเขาก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของร้านใหม่ แล้วก็เมนูอาหารเนี่ย จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันค่ะว่าจะหน้าตาน่าทานไหม และที่นี่ก็คือชื่อร้าน วินไรซ์นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็น ข้างในนะคะ จะเป็นโซนนั่งมันจะมีลานเบียร์ข้างหลังด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ คือค่อนข้างที่จะสบายนะ ห้องน้ำเนี่ยก็สวยงาม ครัวเนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนนะเพื่อนๆไฮโซมาก เขาจะส่งอาหารเนี่ยมาทางลิฟต์นะคะ คือจะเป็นลิฟต์ที่ส่งอาหารโดยตรงนะคะ พ่อครัวเขาจะอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารค่ะ ก็จะเป็นซูชิ มีของทอด มีสปริงโรลหรือว่า จะเป็นปอเปี๊ยะสดนั่นเองเนาะที่เขาจะ ใส่เป็นผักสดอ่ะเพื่อนๆเหมือนเมี่ยงบ้านเราแหละประมาณนั้นนะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมี เมนูเส้นนะคะ มีข้าวนะคะ ก็ลักษณะคล้ายๆอาหารไทยเหมือนกันเนาะซึ่งรสชาติก็บางสิ่งบางอย่าง Pinyada คิดว่าเขาน่าจะ mix and match ระหว่างอาหารไทยกับของเวียดนามเนาะที่ผสมเข้าด้วยกัน แต่บางเมนูเนี่ยก็จะเป็นเมนูของอาหารไทยเลยนะคะเพื่อนอย่างเช่นแกงเขียวหวานแกงแดงอะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยเขาจัดเมนูค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะเพื่อนเขาจะจัดจานใหม่อะไรใหม่หมดเลยเนาะ ราคาก็พอน่าคบนะคะ ก็จะมีเบียร์มี ข้าวผัด อันนี้ก็จะเป็นเมนูแซลมอนค่ะ เนาะ ก็จะมีเป็นแบบออเดิร์ฟแล้วก็เป็น main หลัก มีสเต็กด้วยนะคะ แต่เป็นสไตล์แบบ ทางเอเชียเรานะคะ ก็จะมีเครื่องดื่ม มีชา มี ค็อกเทล ม็อกเทลนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการ Begrüßung ก็คือการเฉลิมฉลอง เพราะว่าเป็นวันเกิดของ Pinyada นะคะ ก็สั่งมาเป็นน้ำลีเล่นะคะลีเลสลีเล่นะ <laughs> จะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะก็จะเป็นค็อกเทลเบาๆนะคะเพื่อนค่ะ ในนั้นก็จะเป็นพวกผลไม้รวมค่ะ ซึ่งเขาจะแช่แข็งนะคะ แล้วก็จะทำเป็นค็อกเทลแล้วก็ใส่มาด้วยใบสาระแหน่สาระแหน่นั่นเองเนาะ มาถึงเมนูเรียกน้ำย่อยแต่เราไม่สามารถที่จะถ่ายทันได้เพราะกินกันไปหมดก่อน <laughs> จึงตามมาด้วยเมนูอื่นๆนะเริ่มต้นด้วยปอเปี๊ยะทอดนะคะ อันนี้จานนี้กินหมดแล้วนะ จานนี้มันหมดไปแล้วนี่ถ่ายทำไม อันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบทอดค่ะเพื่อนค่ะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นขนมจีนแล้วก็จะมี
กระเทียมเจียวกรอบๆหอมๆอร่อยเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะทอดทานคู่กับน้ำจิ้มหรือว่าน้ำอาจาดลักษณะคล้ายน้ำอาจาดบ้านเรา อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะสดเนาะหรือก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เรามาถึงเมนูหลักกันแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่อุบราชุง หรือว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากเพราะป๊าป๊าทานหมดนะคะ จานนี้ก็จะเป็นของสาจ๋าค่ะ ก็จะเป็นสเต็กเนื้อนะคะ ทานคู่กับมันฝรั่งหรือว่ามันเทศบด ต่อมาก็จะเป็นของ Pinyada อันนี้ก็จะเป็นของมัมมี่ค่ะ มันเทศบดทานคู่กับ เนื้อแซลมอนย่างนะคะ นั่นก็จะเป็นของ Pinyada ค่ะ จะเป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็จะเป็นขนมจีน ทานคู่กับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนน้ำที่อาจารย์มันจะมีรสชาติเค็มๆ เปรี้ยวๆ จืดๆ จางๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีเนื้อพวกเนื้อย่างเนื้ออะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นเมนูของหวาน อันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนน้ำแข็งใสใส่กับ ผักในกระป๋องผลไม้กระป๋องนั่นเองนะเพื่อนก็จะเป็นพวกผลไม้รวม
In der Schale.
นี่จะเป็นกล้วยอบกล้วยย่างทานคู่กับ
Komm, mach hin, ich hol die mal raus.
ไอศครีม และตอนนี้เชฟก็กำลังเลาะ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 กล้วยนะคะ เพื่อ เอาเปลือกออกแล้วก็จะเอาเนื้อเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองชิม แล้วก็จะแบ่งเป็น 4 ชิ้นนะคะ ทานด้วยกัน สั่งมาเพื่อชิมนะเพื่อนๆนะให้รู้รสชาตินะ ถ้าอร่อยก็จะสั่งต่อนะคะ แต่บังเอิญว่าเราทานหลายอย่างแล้วมันอิ่มนะคะเพื่อนค่ะ และนั่นก็จะเป็นเมนูกล้วยอบนั่นเองแต่พูดง่ายๆเนาะไอ้ที่กลมๆนั้นก็จะเป็นไอศครีมสำหรับถ้วยนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับข้าวเหนียวแดงอ่ะข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวดำอ่ะข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวดำกะทิอ่ะเพื่อน แต่มันเป็นเหมือนข้าวอะไรนะข้าวแดงอ่ะที่มันต้มกับกะทิอ่ะแต่มันไม่ได้ต้มแบบ เหมือนบ้านเราอ่ะแต่กินเข้าไป แต่สาจ๋าชอบนะเมนูนี้นางชอบนางว่าอร่อยนะ มันจะมีความเป็น creamy creamy แล้วก็จะมีข้าวด้วยกรุบกรุบจ้ะถัดมาให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเค้กเบาๆ จานนี้ก็จะเป็นคาราเมลนั่นเองค่ะ